โลกอาจวุ่นวาย แต่ถ้าคุณคุมใจคุณได้ คุณก็เลือกสิ่งที่ถูกต้องและดีต่อตัวคุณ วันนี้ผมจะชวนคุณมาเรียนรู้ วิธีคุมตัวเองท่ามกลางความวุ่นวาย โกลาหล จากแบทแมนใน The Dark Knight อัศวินแห่งรัตติกาล นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง สวัสดีครับ พบกับผม ดร.หนุ่ย Strategic Man ใน Podcast Strategic Man ความสุขและความสำเร็จเริ่มต้นที่นี่ วันนี้ผมจะพาคุณเดินผ่าน 7 ฉากหลักของภาพยนตร์เรื่อง The Dark Knight อัศวินแห่งรัตติกาล โดยมองผ่านเลนของการ Self Coaching หรือการโค้ชตัวเอง แล้วหยิบเอาวิธีคิดที่ทำซ้ำได้มาใช้จริงในชีวิตคุณครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักวันนี้ ผมอยากชวนคุณมาลองเริ่มต้น สิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆนะครับ ผมทำอีบุ๊กที่มีชื่อว่าชีวิตคุณจะสุขและดีได้กว่าที่เป็น 10 เท่า ถ้าคุณโค้ชตัวเองเป็น ที่จะพาคุณกลับมาเชื่อในศักยภาพของตัวเองอีกครั้ง และเรียนรู้วิธีโค้ชตัวเอง ให้เจอทั้งความสุขและความสำเร็จไปพร้อมกันอีบุ๊กเล่มนี้ไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จ แต่เป็นเหมือนแผนที่ที่คุณสามารถหยิบไปใช้ในชีวิตจริงได้เลยและถ้าคุณอยากได้การเรียนรู้ที่ลึกขึ้น ผมก็มีออนไลน์คอร์สที่จะช่วยคุณลงมือฝึกจริง ผ่านเวิร์กช็อปและเครื่องมือที่พาคุณก้าวไปทีละขั้น ให้ชีวิตคุณดีขึ้นวันละ 1% จนเห็นผลที่ยั่งยืน รายละเอียดของลิงก์อยู่ในช่อง description นะครับ กดเข้าไปดูและเริ่มโค้ชตัวเองตั้งแต่วันนี้ได้เลยครับ ฉากที่ 1คือฉากแผนปล้นธนาคารที่บังคับให้หักหลังกันเอง เปิดที่ฉากแรกนั่นคือฉากแผนปล้นธนาคารที่บังคับให้หักหลังกันเอง แก๊งสวมหน้ากากของโจ๊กเกอร์บุกปล้นธนาคาร ทุกคนถูกสั่งให้กำจัดเพื่อนร่วมทีม จนสุดท้ายเหลือหัวหน้าตัวจริงเพียงคนเดียว นั่นคือแผนสำเร็จสมใจโจ๊กเกอร์ เพราะโครงสร้างของแผนที่โจ๊กเกอร์วางไว้บีบให้เกิดผลที่ต้องการ สิ่งที่น่าสนใจในฉากนี้คือ ไม่ใช่การปล้นธนาคารเป็นเรื่องดีนะครับ แต่ก็คือการทำอะไรให้สำเร็จจะต้องเริ่มต้นจากแผนที่ดีก่อน ถ้าแผนไม่ดีผลลัพธ์ที่ต้องการเกิดก็อาจจะไม่ได้เป็นดังหวัง แต่ถ้าวางแผนดีก็จะเป็นไปตามที่หวัง แผนที่ดีจะทำให้ผู้คนที่เกี่ยวข้องกับแผนนั้น ซึ่งแน่นอนย่อมมีความแตกต่างกัน แต่ก็สามารถเดินทางร่วมกันไปสู่เป้าหมาย หรือผลลัพธ์ที่ต้องการได้ เพราะแผนที่ดีเป็นแผนที่มีระบบพูดง่ายๆ เวลาทำอะไรก็ต้องมีระบบรองรับ ประเด็นก็คือความล้มเหลวที่เกิดขึ้นจากการทำอะไรสักอย่าง จึงไม่ใช่เรื่องโชคร้าย แต่มักเป็นผลของแผนหรือขั้นตอนหรือเส้นทางที่วางผิดตั้งแต่ต้น ดังนั้นเวลาทำอะไรอย่าหวังพึ่งแต่โชค แต่ให้พึ่งความเป็นระบบโอกาสล้มเหลวก็น้อยแต่โอกาสสำเร็จสูง เวลาก่อนลงมือจริงให้เริ่มง่ายๆ ด้วยการหยิบกระดาษมาแผ่นหนึ่งวาดภาพรวมลงบนกระดาษ ต่อจากนั้นวาดเส้นทางไหล ของสิ่งที่จะทำตั้งจุดส่งต่อให้ชัดใครเริ่มใครตรวจใครปิดเกมวางแผนบริหารความเสี่ยงเมื่อทางเลือกถูกทำให้ชัดและง่ายสมองจะใช้พลังงานน้อยแต่ไป Focus ที่คุณภาพได้มากขึ้นเวลาที่คุณจะทำอะไรเมื่อโครงร่างของสิ่งที่คุณทำมันชัดคุณก็จะกล้าลงมือทำแบบไม่หลงทางและโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จก็มีสูง ฉากที่ 2 ภารกิจฮ่องกงเข้าทำถอยในเวลาจำกัดในฉากที่ 2 แบทแมนต้องพาคนสำคัญกลับไปที่เมืองก็อตแธมแบทแมนแบ่งภารกิจเป็นช่วงสั้นๆนั่นคือ 1. เข้าพื้นที่ 2. ทำภารกิจ 3. ถอนตัวในเวลาที่จำกัดและที่สำคัญแบทแมนได้เตรียมแผนสำรองไว้พร้อมถ้าแผนหลักพลาดหัวใจสำคัญของฉากนี้ก็คือความคล่องตัวของแผนเกิดจากการแบ่งงานเป็นช่วงสั้นๆที่มีเวลาตัดสินใจแน่นอนดังนั้นจึงทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามล็อกเวลาที่วางไว้การที่แบทแมนรู้ว่าต้องเข้าทำถอยตอนไหนทำให้เขาไม่ต้องพะวงกับความสมบูรณ์แบบและกล้าสลับแผนโดยไม่รู้สึกว่าผิดพลาดสิ่งที่ฉากนี้สอนคุณก็คือในชีวิตจริงไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรือ nothing perfect การทำสิ่งต่างๆล้วนแล้วแต่มีข้อจำกัดมีกติกาและมีกรอบระยะเวลาดังนั้นคุณต้องยอมรับสิ่งเหล่านี้ก่อนแล้วออกแบบสิ่งที่คุณจะทำให้สามารถทำได้ภายในกรอบนั้นเตรียมทางหนีทีไล่เอาไว้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเขียนเงื่อนไขสลับแผนให้ชัดถ้าไม่คืบภายในเวลาที่กำหนดต้องปรับได้ทันทีความนิ่งเกิดจากการพร้อมถอยพอๆกับการพร้อมบุก ฉากที่ 3 ห้องสอบสวนชนะอารมณ์ก่อนชนะคู่สนทนาในฉากที่ 3 นี้เป็นฉากที่โจ๊กเกอร์ยั่วยุแบทแมนทุกรูปแบบเพื่อให้แบทแมนโกรธและเพื่อทำให้แบทแมนเข้าใจผิดเกี่ยวกับเป้าหมายที่แท้จริงของโจ๊กเกอร์คุณลองคิดดูนะครับว่าถ้าแบทแมนไม่นิ่งพอไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองจากการยั่วยุของโจ๊กเกอร์ได้แบทแมนก็จะตัดสินใจผิดพลาดและเมื่อตัดสินใจผิดพลาดก็จะทำให้ความผิดพลาดตามมาแน่นอนในฐานะพระเอกของเรื่องแบทแมนเป็นคนที่นิ่งเขาจึงคุมอารมณ์ของเขาได้อย่างมืออาชีพทำให้สามารถตัดสินใจได้ดีแล้วจึงค่อยลงมือทำถ้าคุณปล่อยให้อารมณ์ลบๆเช่นอารมณ์โกรธมาจูงจมูกคุณแน่นอนพฤติกรรมคุณก็จะเป็นไปในทางลบๆบอกได้เลยว่าคุณจะแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มดังนั้นคุณต้องไม่ปล่อยคนอื่นมากำหนดพฤติกรรมของเราข้อแนะนำของผมนะครับคือถ้าคุณเป็นแบทแมนที่ต้องเจอกับความยียวนของโจ๊กเกอร์ให้คุณหยุดแล้วหายใจลึกๆและพูดตอกย้ำเป้าหมายที่แท้จริงของคุณถ้าคุณทำแบบนี้โจ๊กเกอร์ก็ทำอะไรหรือว่ายั่วคุณไม่สำเร็จอย่าลืมนะครับหยุดหายใจย้ำเป้าหมายแล้วค่อยลงมือ ฉากที่ 4 เรือสองลำอย่าติดอยู่กับภาพเลวร้ายภาพเดียว ในฉากที่ 4 นี้โจ๊กเกอร์วางระเบิดเรือสองลำ คือเรือนักโทษกับผู้คุม และเรือของประชาชน โจ๊กเกอร์ประกาศทางวิทยุว่าทั้งสองลำมีระเบิด ถ้าเรือลำไหนกดรีโมทก่อนก็จะรอด เพราะระเบิดจะไปทำลายอีกลำ แต่ถ้าไม่มีใครกดถึงเวลาเที่ยงคืนโจ๊กเกอร์จะระเบิดทั้งสองลำเอง เท่านั้นแหละผู้โดยสารบนเรือประชาชนก็ตื่นตระหนก มีการโหวตกันว่าจะกดดีไหม หลายคนอยากรอดเพราะมีลูกมีเมีย สุดท้ายมีชายคนหนึ่งรับรีโมทมา เขาลังเล มือสั่น ยืนอยู่หน้าทุกคน แต่กดไม่ลงแล้วส่งต่อคืน ในขณะที่บนเรือนักโทษ ผู้คุมนักโทษถือรีโมทไว้แน่น ไม่กล้าตัดสินใจ นักโทษตัวใหญ่เดินมาหาผู้คุมบอกให้ยกรีโมทมาให้แล้วโยนทิ้งออกนอกหน้าต่างเพื่อไม่ให้ใครทำเรื่องที่น่าอับอายผลลัพธ์ก็คือไม่มีใครกดรีโมททั้งสองลำขณะเดียวกันแบทแมนก็ตามหาตัวโจ๊กเกอร์เพื่อหยุดแผนเที่ยงคืนฉากนี้จบด้วยการที่คนในเรือทั้งสองลำไม่ยอมฆ่ากันเองแม้จะกลัวตายสรุปง่ายๆว่าฉากนี้ต้องการสื่อให้เห็นว่าโจ๊กเกอร์อยากพิสูจน์ว่าคนเราจะเห็นแก่ตัวและทำลายกันเองแต่ทั้งประชาชนและนักโทษก็เลือกศักดิ์ศรีและความเป็นมนุษย์มากกว่าความกลัวในแง่ของการโค้ชตัวเองฉากนี้สอนอะไรคุณครับสมองของเราเนี่ยมักล็อกกับฉากเลวร้ายที่สุดเพื่อเอาตัวรอดทำให้คนส่วนใหญ่ยึดติดกับฉากเลวร้ายหรือเรื่องเลวร้ายดังนั้นเวลาคุณเจอสถานการณ์เลวร้ายคุณต้องดึงตัวเองออกจากภาพสถานการณ์เลวร้ายก่อนเลยวิธีง่ายๆก็คือเอากระดาษมาเขียน3สถานการณ์นั่นคือแย่ที่สุดจะเป็นอย่างไรปานกลางเป็นอย่างไรและดีที่สุดเป็นอย่างไรสถานการณ์แต่ละสถานการณ์จะทำให้คุณมองเห็นทางเลือกมากขึ้นแต่ถ้าคุณยึดติดอยู่กับภาพแย่ที่สุดคุณก็จะเลือกทางเลือกที่จำกัดปิดโอกาสทางเลือกดีๆอื่นๆเมื่อภาพรวมอยู่ตรงหน้าการเลือกทางเลือกจะนิ่งขึ้นคุณจะไม่เดิมพันอนาคตทั้งหมดกับภาพเดียวการตัดสินใจจึงกลายเป็นการเดินตามข้อมูลจริงมากกว่าการวิ่งหนีเงาในหัวความรับผิดชอบเกิดขึ้นได้ก็เพราะคุณให้โอกาสเหตุผลได้ชนะความกลัวจำไว้นะครับอย่าตัดสินใจจากภาพเลวร้ายภาพเดียวคุณต้องตัดสินใจภาพอย่างน้อย3ภาพเสมอ ฉากที่ 5 ระบบสอดส่องทั้งเมืองพลังที่ดีต้องมีขอบเขตและวันปิดในฉากที่ 5 นี้เป็นฉากที่แบทแมนใช้ระบบสแกนทั้งเมืองเพื่อตามล่าตัวคนร้ายแต่กำหนดชัดว่าจะปิดระบบทันทีหลังจบภารกิจและมอบอำนาจปิดให้คนที่ไว้ใจประเด็นก็คือขอบเขตและวันหมดอายุของอำนาจในการมอบอำนาจให้คนที่ไว้ใจหรือพูดง่ายๆก็คือเวลาจะทำอะไรโดยเฉพาะสิ่งสำคัญมันจะต้องมีความโปร่งใสนั่นเองระบบสแกนในฉากนี้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังช่วยให้แก้ปัญหาเร็วแต่ถ้าไร้ขอบเขตหรือมันถูกใช้โดยคนที่มีเจตนาไม่ดีระบบที่ดีจะกัดกินความไว้วางใจทีละน้อยการที่แบทแมนประกาศล่วงหน้าว่าใช้เพื่ออะไรใช้ถึงเมื่อไหร่และใครเป็นคนปิดคือการบอกผู้คนว่าพลังนี้มีเจ้าของและจะถูกวางลง เมื่อเสร็จงาน ความโปร่งใสแบบนี้ทำให้คนพร้อมร่วมมือ โดยไม่หวาดระแวงว่าจะถูกเฝ้ามองตลอดไป ความยิ่งใหญ่ของผู้นำไม่ใช่การถือพลังตลอดกาลแต่คือการยอมคืนพลังตามสัญญา เพื่อให้ระบบแข็งแรงกว่าคนใช้ระบบ ดังนั้น ถ้าหากคุณมีโอกาสที่จะใช้อำนาจใดๆ ก่อนใช้เครื่องมือหรืออำนาจนั้น ให้เขียน 3 อย่างนี้ให้ชัด นั่นคือ 1. ใช้เพื่ออะไร 2. ใช้ถึงเมื่อไหร่ และ 3. ใครเป็นคนปิดสวิตช์หรือหยุดใช้เครื่องมือหรืออำนาจนั้นแทนเรา เพื่อเป็นการป้องกันการหลงอำนาจและรักษาความไว้ใจ คนทำงานหรือทีมงานก็จะกล้าร่วมมือ เพราะรู้ว่าพลังมีเจ้าของ มีเส้นแดง และมีวันวางลงจริงๆ ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่ถือพลังไว้ตลอด แต่คือวางพลังตามสัญญา แล้วกลับไปยืนบนความไว้วางใจที่แข็งแรงกว่าเดิม ฉากที่ 6 การล้มของอัยการฮีโร่ เสาเข็ม คุณค่า และพิธีฟื้นตัว ฉากที่ 6 เป็นเรื่องราวของฮาวิเดนต์อัยการมือสะอาดของเมืองกอตแทม เขาเชื่อในกฎหมาย และมีเหรียญนำโชคที่มีเหรียญสองหน้าเหมือนกัน คือหัวทั้งคู่ หมายความว่าเขาไม่ได้พึ่งดวง เขาควบคุมผลลัพธ์ให้ไปทางที่ถูกต้องเสมอ โจ๊กเกอร์วางแผนลักตัวเดนต์กับราเชลคนรักของเดนต์แล้วทำให้แบทแมนเลือกช่วยได้ทีละคน โดยสลับที่อยู่ของคนทั้งสองทำให้แบทแมนช่วยเดนต์ได้ แต่แฟนของเดนต์เสียชีวิตจากระเบิด ระหว่างเดนต์นอนโรงพยาบาล โจ๊กเกอร์ปลอมตัวไปคุยด้วย แล้วปั้นเรื่องเล่าใหม่ใส่เดนต์ว่าเมืองนี้เต็มไปด้วยคนโกง ระบบยุติธรรมเอื้อคนผิด สิ่งที่ยุติธรรมที่สุดคือความบังเอิญเขาจึงเปลี่ยนใจจากยึดหลักกฎหมายไปเป็นโลกโกลาหล แล้วปล่อยให้ดวงตัดสินอัยการคนเก่งสูญเสียคนรักถูกบิดเรื่องเล่าบาดเจ็บหนักจนเปลี่ยนจากคนยึดหลักเป็นคนที่ปล่อยให้เหรียญตัดสินชีวิตข้อคิดสำคัญของฉากนี้ก็คือ อย่าให้วันเลวร้ายตัดสินคนทั้งคน ความสูญเสียทำให้สมองคิดแคบลง เหลือเพียงขาวดำและต้องการทางลัดทางอารมณ์ หากไม่มีเสาเข็มคุณค่าหรือหลักประจำใจ หรือคำประจำใจคอยดึง เราจะถลายไปสู่การใช้ความยุติธรรมเป็นข้ออ้างในการทำร้ายผู้อื่นได้ ดังนั้นคนเราควรจะมีคำประจำใจอย่างน้อย3คำที่เป็นหลักของเราไว้เสมอ เช่น ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ เมตตาเป็นต้น คำประจำใจนี้จะทำให้เรายังเห็นทางออก แม้อยู่ท่ามกลางควันไฟ เราไม่รู้หรอกครับว่าในชีวิตของเราจะต้องไปเจอกับเหตุการณ์แบบเดนหรือไม่ ดังนั้นถ้าเราไปเจอกับเหตุการณ์ร้าย เราต้องดึงตัวเรากลับมาให้ได้ เพื่อเดินก้าวต่อ หายใจลึกๆ นึกถึงคำประจำใจ3คำ แล้วเขียนมันลงในกระดาษ แน่นอน มันอาจจะไม่สามารถทำให้ปัญหาหายทันที แต่อย่างน้อยจะทำให้เราไม่หลงทาง ไม่เผลอทำลายสิ่งที่เราเองเชื่อถือ และพร้อมกลับเข้าสมรภูมิชีวิตด้วยสติไม่ใช่ด้วยบาดแผล ฉากที่ 7 การเลือกแบกรับความผิดเลือกเล่าเรื่องเพื่อเป้าหมายใหญ่ ในฉากที่ 7 แบทแมนยอมถูกมองเป็นผู้ร้าย เพื่อให้ชื่อของฮาวิเดนอัยการคนดีที่เสียศูนย์จากการกระทำของโจ๊กเกอร์ ยังคงเป็นความหวังของผู้คนต่อไป แบทแมนยอมเสียเครดิตวันนี้เพื่อซื้อความสงบในระยะยาวให้กับเมือง สาระของฉากนี้ก็คือ ภาวะผู้นำคือการเลือกความหมายใหญ่กว่า แม้ต้องแลกกับภาพลักษณ์การเป็นผู้นำบางครั้งต้องยอมเสียเครดิตเพื่อค้ำจุนความหวังของคนหมู่มาก การรู้ชัดว่าจุดหมายคืออะไรทำให้เรากล้ารับบทไม่สวยงามในเรื่องเล่าของวันนั้น เพื่อแลกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ผู้คนจะได้รับ การเป็นผู้นำจึงไม่ใช่การอธิบายทุกอย่างให้คนทั้งโลกเข้าใจ แต่คือการทำให้สิ่งสำคัญที่สุดอยู่รอดเมื่อเลือกทางนี้ต้องกำหนดวงสื่อสารให้พอดี ใครควรรู้ความจริง ใครไม่จำเป็น ตั้งเวลาพักใจหลังรับแรงต้าน แล้วกลับไปเดินงานตามปกติ ความนิ่งของเราจะค่อยๆเปลี่ยนบรรยากาศ และทำให้คนเห็นว่าชัยชนะจริง ไม่ได้วัดด้วยเสียงปรบมือ แต่ด้วยผลที่ยืนยาวกว่าเรา สรุปโดยรวมแล้วทั้ง 7 ฉากได้สอนเราในเรื่องการควบคุมตนเองท่ามกลางความวุ่นวาย ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญยิ่งในโลกปัจจุบัน เมื่อเอาแก่นคิดทั้ง 7 ฉากมาร้อยต่อกัน เราจะได้วงจรที่ทำซ้ำได้ เริ่มจากตั้งรางให้กับงาน หรือการวางแผน เพื่อสร้างโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการทำสิ่งใดก็ตามแต่ จากนั้นออกแบบภารกิจในกรอบจริง แบ่งเวลาเป็นช่วงสั้นๆที่ตัดสินใจได้จริง ก่อนจะเข้าชนกับคนและสถานการณ์ ให้คุมใจตัวเองด้วยการหยุดหายใจ และย้ำเป้าหมายหนึ่งประโยค เมื่อถึงจุดเสี่ยงให้มอง3ฉากทัศน์เพื่อไม่ตาบอดเพราะภาพเลวร้ายภาพเดียว ใช้เครื่องมือแรงเมื่อจำเป็น แต่ประกาศขอบเขตแล้ววันปิดให้ชัด ฟื้นตัวหลังวันที่เลวร้ายด้วยคำประจำใจ แล้วปิดท้ายด้วยการเลือกเรื่องเล่าที่รักษาเป้าหมายใหญ่แม้ต้องยอมเสียหน้าวันนี้ การทำอะไรเป็นระบบบางครั้งอาจจะไม่ได้ดูสวยหรู แต่มันทำให้คุณเดินหน้าไปสู่ผลลัพธ์ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ได้จริง ระบบไม่ขอให้คุณกลายเป็นคนใหม่ในคืนเดียว มันเพียงขอให้คุณวางรางให้ถูก แบ่งเวลาให้ชัด หยุดหายใจ1นาทีเมื่อใจเริ่มร้อน มองโลก3ฉากแทนฉากเดียว ใช้พลังอย่างโปร่งใส ดูแลใจหลังเจ็บ และกล้าเลือกทางที่ยึดประโยชน์ส่วนรวมให้ยาวที่สุด ทำครบวงจรนี้ซ้ำๆ ความโกลาหลอาจจะยังอยู่ แต่คุณจะนิ่งขึ้นคมขึ้น และพาคนรอบตัวให้เดินไปข้างหน้าได้อย่างมีสติและมีศักดิ์ศรี ลองท่องเป็นกลอนสั้นๆนะครับ จะได้จำให้ขึ้นใจได้ ตั้งรางก่อนแรงใจ ปิดทางพัง เปิดทางเดิน ภารกิจเดินในกรอบเข้าทำถอย ใส่เวลาไม่หลงทาง ใจร้อนหยุด1นาที เผยเป้าหมายให้ชัดกลางใจ คิด3ฉากอย่าตาบอดเพราะเงาความกลัว พลังมีขอบเขตใช้แล้ววาง ปิดเองให้ใครคุมดุล วันร้ายไม่กลืนเรา ยอมเสียเล็กเพื่อรักษาใหญ่ เอาละครับ ไม่มากก็น้อย Podcast นี้น่าจะมีประโยชน์ให้กับคุณนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง